สวัสดีค่ะ การท่องทำนองเสนาะจากวรรณคดีเรื่องบทละครเงาะป่า ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนประสาทวิทย์ คนละสองคำกร เป็นครั้งแรกในการท่องทำนองเสนาะของเด็กๆ จะเพี้ยนผิดถูกอย่างไร จะไพเราะแค่ไหน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราวุฒิ ศรีแก้วอิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ 9 เมื่อนั้นตองหยิกยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดรมารดาออกหน้านำ แล้วนางรำหับดำหงเหิน เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ ที่สะเทินอย่างเยื่องชำเลืองแล ขอบคุณครับ
ตั้ง ยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดามารดาออกหน้านำ แล้วนางรำหับ ดำหง
ดำเนินดังหงเหิน
ดำเนิน
ดังหงเหิน
ดำหงเหิน
อ่า
เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ
อ่า
ที่สะเทิน ย่าน ยืนชำเลืองแล
อืม
เหล่ากระบวนสตรีที่คอยอยู่ ต้อง คงมี แวดล้อม ห้อมแห่ ต้อง ฟ้อ รำทำกระบวนปรวนแปร ขับร้อง
สองแส้
สองแส้เดินนาคนวล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอมรเทพ แก้วระย้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ 2 เมื่อนั้นต้องหยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดรมารดาออกหน้านำ แล้วนางรำหับดังหงส์เหิน เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ ที่สะเทินย่างเยื้องชำเลืองแล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยาทิชาเสียงอ่ำ อยู่ชั้นป .4/2 เลขที่ 16 ค่ะ ยามเช้าอุระเราชื่นแช่มแจ่มใส สู้บุกป่ามาดมชมดอกไม้ ข้าขอบใจมาลีที่เบิกบาน ล้วนอารีมิให้เรามาเก้อ เผยเผยอกลีบประทินกลิ่นหอมหวาน สายหยุดดอกย้อยห้อยพวงยาน กลิ่นซาบซ่านนาสาดอกหน้าเชย มะลิวัลย์พันกอพฤกษาดาษ เหมือนผ้าลาดขาวละออหนอน้องเอ๋ย รถคนขึ้นเป็นดงอย่าหลงเลย กำลังเผยกลีบเกสรสลอนชู โน่นแน่อุ๊ยสารภีไม่มีใบ เหมือนต้นไม้ทองตั้งอยู่ทั้งคู่ แมลงล้อมตอมว่อนเสียงหวี่วู ไม่มีผู้ช่วยสอยน้อยใจเอย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์ พ่วงจีน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ 19 เมื่อนั้นตองหยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดรมารดาออกหน้านำ แล้วนางรำหับดังหงส์เหิน เพื่อนสาวทั้งสองคองประเชิญ ที่สะเทินย่างเยื้องชำเลืองแล ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปนัดดาชมทรัพย์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ เมื่อนั้นนวลนางลำหับพิสมัย ทั้งรุ่งสางสว่างแสงโอทัย ทรามวัยแต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะก่ำกำไลสายสร้อย ตุ้มหูพวงห้อย ดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อม ลวดลายย้อมเหน็บประดับรับมวย แล้วจับจ้องคล้องไหล่ไว้เบื้องหลัง เมื่อยรุงรังเข้าทีดูดีสวย ไม้ไผ่ลีลาศสนัดนวย ลื่นรวยเข้าในดงพงพี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวัฒน์ บุญถม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ 21 เมื่อนั้นต้องหยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดรมารดาออกหน้านำ แล้วนางลำหับดังหงส์เหิน เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ ที่สะเทินย่างเยื่องชำเลืองแล ขอบคุณครับ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปายา อรุณรัตน์ ชั้นป.4/2 เลขที่ 21 บิลามาต้องชมพลา เฉพาะตรงหน้าผากเพียงตักใส พิษแล่นวิ่งถลาเข้าในไพร มิได้รู้ตามบนหนทาง พอมาปะทะปลับหับ นางวิ่งเข้ารับพอล้มผาง ตกใจไม่รู้สึกตัวนาง กอดหัวเข้าพลางตะลึงไป เมื่อนั้น ชมพลา ลืมตาขึ้นมาได้ แลเห็นลำหับทรามวัย ผวากอดเข้าไว้แล้วโศกี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมุทิตา โรจนบุรานนท์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ 6 เมื่อนั้นต้องหยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนิน บิดรมารดาออกหน้านำ แล้วนางลำหับดังหงส์เหิน เพื่อนสาวทั้งสองคองเชิญ ที่กระเทินอย่างเยื่องชำเลืองแล
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปยาศรีมาลี ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2เลขที่18เมื่อนั้นนางนวลลำหับพิสมัย ครั้งรุ่งราง สว่างแสงอโยไทย รามไว้แต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะกำกำไลสายสร้อย ตุ้มหู พวงห้อย ดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อม ล้วนลายย้อม เหน็บประดับรับมวย แล้ว จับจ้องคล้องไหล่ไว้เบื้องหลัง ไม่รุงรังเข้าทีดูดีสวย ชวนไม้ไผ่ลีลา นาฏนวย ลื่นรวยเข้าใจในดงพงที
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพิศวมาลีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2เลขที่11ค่ะ เมื่อนั้น นวลนางลำหับพิสมัย ขันลุ่งรางสว่างแสงอโนไทย สามวัยแต่งตัวไม่มัวมอง สวมมะกะลำกำไล สายสร้อย ตุ้มหูพวงห้อย ดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อม ล้วนลาย ย้อม เหน็บประดิษฐ์ รับมวยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตชิติกา อยู่ป.4/2 เลขที่20เมื่อนั้นตองหยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตา ประคองพา เข้ากระบวน ชวนดำเนิน บิดรมารดา ออกหน้านำและแล้วนางลำหับดั่งหงเหิน เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ ทีสะเทิน ย่างเยื้องชำเลืองแล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชมนแก้วมณีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2เลขที่24ค่ะ เมื่อนั้น นวลนางลำพิสมัย คันลุ่งลางสว่างแสงอโนไทย สามวัยแต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะกำกำไลสายสร้อย ต้มหู พวงห้อยดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บร รจงเป็นวงล้อม ล้วนลายย้อมเหน็บประดับรับมวย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิรยาใจดี ป.4/2 เลขที่ 27 มาลีดอกดังสีบานเย็น เห็นฤาไม่ ผีเสื้อหรอนวอนอยู่ดูวิไล งามกระไรหนอผีเสื้อช่างเหลืองาม กินอะไรเกิดที่ไหน ผีเสื้อเอ๋ย อย่าปิดเลย ตอบต่อที่ข้อถาม น้องจะได้ไปเกิดไปกินตาม ให้อร่ามเหมือนผีเสื้อเหลือสวยเอย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปารมีสอนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ 25 เมื่อนั้นนวลนางลำหับพิสมัย ครั้นรุ่งรางสว่างแสงอโณทัย ทรามวัยแต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะกล่ำกำไลสายสร้อย ตุ้มหูพวงห้อยดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อม ลวดลายย้อมเหน็บประดับรับมวย
ครับผมชื่อเด็กชายเดชิตแสงกล้าครับป.4/2 ครับ เลขที่ 29 ครับ เมื่อนั้นนวลนางลำหับพิสมัย ครั้นรุ่งร่างสว่างแสงอโณทัย ทรามวัยแต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะกำกำไลสายสร้อย ตุ้มหัวพู่ห้อยดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่จงบรรจงเป็นวงล้อม ลวดลายย้อมเหน็บประดับรับมวย
บิลามาต้องทรงพลาเฉพาะตรงหน้าผากเพียงตักไส คิดแล่นวิ่งถลาเข้าในไพร มิได้รู้ตำบลหนทาง พอมาปะทะปะลำหำ นางเข้ารับพอล้มผาง ตกใจไม่รู้สึกตัวนางกอดผัวเข้าพลางตะลึงไป เมื่อนั้นสมพลาลืมตาขึ้นมาได้ แลเห็นลำหับทรามไวผวากอดเข้าไว้แล้วโศกี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันพัฒน์สุภาผล มาลีดอกดังสีบานเย็นเห็นหรือไม่ ผีเสื้อล่อนว่อนอยู่ดูวิไล งามกะไลนอผีเสื้อช่างเหลืองาม กินอะไรเกิดที่ไหนผีเสื้อเอ่ย อย่าปิดเลยตอบต่อที่ข้อถาม น้องจะได้ไปเกิดไปกินตาม ให้อารามเหมือนผีเสื้อเหลือสวยเอ่ย
ตอนนี้น้ำเสียงของหนูอาจจะไม่ไพเราะสักเท่าไหร่ แต่สัญญาว่าพวกหนูจะไปฝึกฝนท่องทำนองเสนาะให้ดียิ่งขึ้น น่าฟังยิ่งขึ้น ขอสัญญาค่ะ